โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกัน อีกนะครับในคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เอ่อน้ำอมฤตนะครับ น้ำอมฤต เอ่อ น้ำอมฤตคืออะไร น้ำอมฤตก็คือขวดนี้ครับ น้องขวดจอกศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤตอันนี้เนาะ มันจะทุกเราเวลาเรากินเราจะได้ buff ประมาณ สิบห้า วินะครับ เป็น buff ตามที่เราผสมนะครับ เราสามารถผสมได้ที่เอ่อ เดี๋ยวผมกลับจุด เราสามารถผสมได้ที่ พรนะครับ ทุกๆที่เลยนะครับ ตัวน้ำอมฤตตัวนี้เนี่ย เราจะมาดูกันว่ามันเหมาะกับสายเวทอย่างไรนะครับ สิ่งที่ผมใช้อยู่ก็คือมีสองอันเนาะก็คือเสี้ยวหยาดประจุพลังเวทแล้วก็หยาดลับสีครามนะครับ ตัวเสี้ยวหยาดประจุพลังเวทเนี่ยจะทำให้เราเพิ่ม พลังโจมตีทางเวทเนาะอันดับที่สองก็คือหยาดลับสีครามนะครับ ก็คือจะทำให้การใช้ เอ็ม พี หรือ เอฟ พี นะครับ Focus Point ทั้งหมดเป็นศูนย์ใน สิบห้า วิที่เรามี buff อยู่นะครับ ก็คือยิงเวทไปเลยไม่เสีย เอ็ม พี นะครับ ถือสองอันนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ดีมากๆสำหรับสายเวทนะครับ ก็จะพามาดูว่าเราหาได้จากไหนนะครับ ทั้งสองตัวนี้คือ drop จากบอสนะครับ อันแรกเลยก็คือตัวหยาดสีประจุพลังเวทนะครับ เราจะหาได้จากบอสที่อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นไม้น้องต้นไม้ตรงนี้นะครับ พฤกษาทองน้อยตรงนี้เนาะ ก็คือ warp มาที่หมู่สุสานได้เลยนะครับ warp มาปุ๊บ เราก็เดินเข้าต้นไม้ไปนะครับ ปึ้ม เดินเข้าต้นไม้หาทางเดินเข้าต้นไม้ก่อน ต้นไม้อยู่ไหนวะ เอาละ ผิดทาง อ่า เดินอ้อมไปต้นไม้นะครับ ระวังน้องเต่าด้วยน้องเต่าคนนี้ aggressive เหลือเกินอ่า นี่ครับ แล้วก็ระวัง ลากคนอื่นเข้าไปนะครับ จืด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  ตามมา อ่า ฆ่าไปแล้วนะครับ อ่ะ ก็คือที่พฤกษาทองน้อยอันนี้เลยนะครับสามบอสจะ drop ตัวประจุพลังเวทนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอันที่สองผมจะใช้ให้ดูก่อนว่ามันดีอย่างไรนะครับ เมื่อกี้เวทเมื่อกี้คือดาวหางอาซูนะครับ ว่ามันค่อนข้างแรง แต่ว่าข้อเสียมันคือ มัน ยิงเป็นเส้นตรงแล้วเราขยับตัวไม่ได้ ฉะนั้นบอทตัว monster ต้องเฉยๆนะครับ แล้วก็จะใช้ เอ็ม พี ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้เวทเนี้ยข้อเสียมันคือ เอ็ม พี ถูกไหม แต่ว่าถ้าเรากินอีน้ำอมฤตสูตรที่เราผสมแล้วเนี่ยมันก็คือจะยิงได้เรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับ สิบห้า ภายใน สิบห้า วิเนาะ อ่ะผมจะกินให้ดู กินปุ๊บ อ่ะ ผมจะยิงน้องคนนี้เนาะ อ่ะ นี่นะครับ ดู เอ็ม พี เนาะ เอ็ม พี ก็จะไม่ลดเลยเนี่ยก็ยิงไป แต่อันนี้ monster ตายก่อนนะครับ ปุ๊บเดียว <laughs> monster ตายซะแล้ว เนี่ยยิงไป ยิงไปนะครับอันนี้บัฟหมดแล้ว อ๋อเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาจะมาทำคลิปว่า เอาเวทนี้ได้จากไหนเนาะแต่ถือว่าเป็นเวทแรงเนาะสำหรับผมนะครับ ก็คือค่าบอสจะได้อันแรกมานะครับ ส่วนอันที่สองนะครับตัว ตัวอันที่สองที่จะทำให้เรา ใช้ ไม่ใช้ เอฟ พี เลยเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ครับต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้เนาะที่แต่ตรงนี้จะเดินยากนิดนึงนะครับเราจะต้องเดิน มาเปิด เอ่อ เกรสนี้ก่อนนะครับคือต้องเดินมาทางนี้เนาะเดินอ้อมมาทางนี้นะครับ นะครับใต้ดินเนาะไม่สามารถเดินจากไม่สามารถเดินจากเอ่อ L ที่ราบสูงอัลตัสขึ้นมาตรงนี้ได้เนาะเพราะตรงนี้จะขึ้นเขานะครับเดินไม่ได้ต้องเดินใต้ดินมาทางนี้นะครับ จริงๆมันสามารถเดินจากเอ่อ เหมืองตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเหมืองเวลาเราอ่าเราเราจะเดินอ้อมเข้าอาร์ตัสนะครับเราต้องเดินผ่านเหมืองเนาะแล้วมันก็จะวับเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เดินเนี่ยครับเดิน เดินอ้อมมาอย่างนี้ได้นะครับเดินอ้อมมามันก็จะเป็นทางอ้อมนะครับ เดินอ้อมได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเดินขึ้นทางอัลทัสไม่ได้เนาะต้องเดินข้างล่างนะครับเดินยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเดินได้แล้วเนี่ยก็วาร์ปมาที่นี่ได้เลยครับเส้นทางส่งคนบาปนะครับ เส้นทางส่งคนบาปเนาะ อ่า นี่ก็จะเดินใกล้นิดนึงแหละครับ เบอร์อะไรเบอร์สอง จุ๊บจุ๊บนี่เดินไปทางนี้เลยครับง่ายๆตรงๆ นะครับ ปึ้ง น้องจะเป็นบอสที่อยู่ในต้นไม้เนี่ยครับเนี่ยต้นไม้ซากซากต้นไม้ข้างหน้าเนี่ยครับ ก็พอถึงแล้วเนี่ยน้องก็จะออกมาเนาะ ฆ่าให้ได้นะครับเราก็จะได้ จะได้น้ำอมฤตทั้งสองอันมานะครับพอได้มาเสร็จแล้วทำยังไงเนาะก็ไปที่ Grace นะครับมันก็ผสมปกติเลยนะครับก็จะได้ แล้วน้ำอมฤตที่เหมาะกับสายเวทมากๆนะครับ โอเคคลิปนี้มาแค่นี้แหละนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะมีสองอันที่ต้องเก็บนะครับการหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่าบอสตรงนี้นะครับปรึกษาทองน้อยสามารถวาร์ปมาที่เส้นทางคนบาปได้นะครับอันที่สองก็คืออยู่ต้นไม้ ตรงนี้นะครับก็คือวาร์ปมาที่หมู่สุสานได้เลยแล้วก็เดินปึ๊บมาตรงนี้ค่าบอสทั้งสองตัวก็จะได้เรียบร้อยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย